ผู้ชายเจ้าชู้แพ้ผู้หญิงที่มี3สิ่งนี้ คือต้องบอกนะครับคนที่มาฟังคลิปนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายเจ้าชู้อย่าไปคบเฮ้ยฉันเคยเจอผู้ชายเจ้าชู้มาแล้วน้องๆผู้หญิงและหลานผู้หญิงใช่ไหมอย่าไปคบมันเด็ดขาด ซึ่งผมก็จะบอกว่าจริงครับ มันก็ดี แต่ก็ต้องเข้าใจในรูปแบบของคนที่เขาเกิดขึ้นจริงๆนะครับ บางคนเนี่ยคือไม่รู้ว่าสิมันเกิดอะไรเกิดขึ้นทำไมหลงรักผู้ชายคนนั้นไปแล้วแบบหัวปักหัวปำต่อให้คุณไปบอกให้เขาออกมาเขาไม่ออกหรอกครับ แต่ในเมื่อเขาเกิดสิ่งนั้นกับตัวเขาเองแล้วเนี่ย แล้ววิธีการยังไงที่ทำให้เขาเศร้าน้อยลงทำให้เขาเข้าใจว่าผู้ชายเจ้าชู้เป็นอย่างนี้ เพื่อให้เขาเดินออกมา หรือถ้าเกิดเขาจะรออยู่ เขาต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ชายเจ้าชู้ ก็จะยังเจ้าชู้อยู่ แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีนะครับ สุดท้ายเขาก็ต้องหาคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นคู่ครองชีวิตเขาเหมือนกัน อันนี้ลองไปดูใน ดาราในข่าวต่างๆก็จะมีนะครับ แต่ว่าระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางของการแต่งงานของคุณนั้น คุณอาจจะต้องแบบยืดยาวกว่าคนทั่วไป เพราะว่าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลาในการเจอคนนั้นคนนี้ เรียนรู้คนนั้นคนนี้ ตามหาความรักที่เขาขาดหายไป เขาก็เลยต้องใช้ระยะเวลานาน ถ้าเกิดคุณไปชอบเขาตั้งแต่แรกๆเนี่ย โอเค ถ้าเกิดคุณรอได้ ผมว่ารอนานพอสมควร แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมาคบคุณ แล้วก็อยู่คู่ครองกับคุณไปยาวๆ ไม่ใช่ไม่มี แต่คุณก็ต้องทำใจก่อนว่าเหนื่อยแน่นอน อ่ะ มาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ อันนี้เกริ่นไปนำแล้ว เพื่อที่จะ บอกกับหลายๆคนว่ามันก็มีคนที่ชอบผู้ชายเจ้าชู้อยู่นะ หรือว่าจะเดินออกมาจากผู้ชายคนนั้นทำยังไง ซึ่งผมก็เคยพูดไปในหลายคลิปนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณรอได้ ฉันก็แอบเจ้าชู้เหมือนกันฉันยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับเขา แต่ว่าคนนี้แหละคือคนที่ฉันหมายปอง โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ฟังคลิปผมต่อนะครับ ข้อที่1 ผู้ชายเจ้าชู้มักจะแพ้ผู้หญิงที่ สุขุม เงียบ สุขุมนะครับ ไม่ใช่เรียบร้อยนะคำว่าสุขุมคือคุณเนี่ยรู้ทันผู้ชายในทุกๆด้าน และคุณเองก็จะไม่แสดงออกในสิ่งที่คุณรู้สึกณตอนนั้น คุณจับได้ว่าเฮ้ยนี่ไงไปชอบคนนั้น นี่ไงไปคุยกับคนนั้น แต่คุณไม่แบบ เฮ้ยคุยทำไมอะไรเงี้ย คุณยังไม่ทำ เพราะคุณรู้ว่าโอเค ฉันก็มีกรอบป้องกันว่า ฉันไม่ได้ให้ใจเขาไปหมด ฉันไม่ได้เปิดทั้งเนื้อทั้งตัวให้เขาไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันก็พร้อมที่จะเดินจากเขาได้ทุกเมื่อ ฉันสุขุมพอที่จะเปิดโอกาสให้เขาไป ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ฉันก็พร้อมที่จะออกจากเขาได้ทันทีนะ อย่างเงี้ยครับผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาจะแบบเคี้ยวเล็บเขาจะน้อยลงอ่ะ ฉันไม่อยากไปกับผู้หญิงคนนี้เลย ทำไมผู้หญิงคนนี้ดูมีเสน่ห์จังเลย ทำไมผู้หญิงคนนี้ดูเข้าใจ ทำไมผู้หญิงคนนี้ดูนั่นดูนี่เห็นไหมครับ คือในใจเขาก็ยังเจ้าชู้อยู่นั่นแหละ แต่ว่าก็จะแบบเขาเรียกว่าถูกตัด เคี้ยวเล็บไปเนาะ มันก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็เขาก็จะหลงคุณมากขึ้น ข้อที่2 เข้าใจ คือข้อที่2เนี่ยไม่ใช่แค่เข้าใจนะครับต้องทำใจด้วยคุณจะต้องเข้าใจธรรมชาติของคนเจ้าชู้ธรรมชาติของผู้ชายที่เจ้าชู้เนี่ยเขี้ยวเล็บเขาเยอะครับ เสน่ห์เขาแพรวๆเขาเป็นแบดบอยคนหนึ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนจะหลงนะครับยิ่งถ้าเกิดเขามีเงินด้วยเนี่ยโอ้โหคุณต้องทำใจสุดๆเลยเพราะว่าเขาสามารถจะเปย์ใครก็ได้เขาสามารถจะไปเจอใครก็ได้ ดังนั้นเนี่ยวิธีการนะครับคุณจะต้องเข้าใจและทำใจด้วยว่าสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับคุณเกิดแล้วเกิดเล่าแน่นอนคุณอาจจะคิดว่าเขาเจ้าชู้ครั้งเดียวเขาก็เลิกแล้วมั้งผมอยากจะบอกว่ายากมากเจอแล้วเจออีกเจอแล้วเจอเล่าเลิกแล้วเลิกเล่าแล้วก็คบกับคุณไปเลิกกับคุณไปคือมันจะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ชายที่เจ้าชู้จะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับสิ่งนี้คุณก็จงเดินห่างจากเขาตั้งแต่แรกนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าฉันจะต้องรับให้ได้เพราะว่าเขาคือคนที่ฉันรักที่สุดแล้วมาสู่ข้อที่3นะครับถ้าเกิดคุณอยากจะได้ชนะใจผู้ชายคนนั้นข้อที่3คือระยะเวลาเฮ้ยโค้ชระยะเวลาอะไรวะเขาจะต้องเป็นสิ่งนั้นไปยาวๆครับบางคนเนี่ยเขาจะเลิกเจ้าชู้ก็มีนะเลิกเมื่อ ยามที่เขาอายุมากขึ้นเขาโตมากขึ้นเขาต้องการว่า อยากจะลงหลักปักฐานกับผู้หญิงสักคนหนึ่งแล้วนะเขาจะมองใครล่ะครับเขาต้องมองคนที่เข้าใจเขามาตั้งแต่แรกนี่แหละครับเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณนะสามารถจะชนะใจผู้ชายที่เจ้าชู้ได้และเขาอาจจะแพ้ใจผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ